สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมชีต้าซีรีส์ S2 เหมือนเดิมนะครับ วันเนี้ย ผมอ่ะ จะมาเดินเล่น Minecraft กันนะครับ แล้วก็เล่น เหมือนตอนที่ part 1ถ้าผมอ่ะตุย ผมจะลบ map ทิ้ง โอ้ย เดินไปเดินมา ลื่น โอเค แล้วผมก็มี map One Block อยู่นะ แต่ผมเล่นไปแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าผมจะไปโหลด map One Block แบบใหม่มานะครับ แล้วก็มาเล่นพร้อมๆกันเลย โอเค เราอย่าเสียเวลา ไปเข้า map ตอนนั้นกัน ของเราเลย ขออภัยในเสียงเพลงกับเสียงน้องหมานะครับ คือผมอยู่ด้านนอกเลยครับ แล้วก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งนะ ที่ อยู่ใน Minecraft ที่ผมเล่นแบบ บ้านสีผม เขาคอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เรื่องที่เขาพิมพ์เลยครับ โอเค ตอนนี้รอ map โหลดอยู่ ห่างหายไปนาน ผมไปต่างจังหวัดนะครับ โอเค โหลดแล้ว รู้สึกว่ามัน lag ๆอ่ะ เนี่ยทำไมทุกคนมัน lag อ่ะ แต่ถ้าโทรศัพท์ผมถ้าอัดหน้าจอ แบบความลื่นมันจะลดลง โอเค ตอนนี้ผมก็จะต้องไปหา ไม้ ไม้ก็เต็มแต่ผมไม่ มอง ไม้มา ทำเนื้อแกะนะครับ <coughs> ช่วงนี้ผมเป็นไข้นะครับ ขออภัย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าผมจะหายไหม ก็เป็นมาหลายวันแล้วแหละทุกคน <coughs> เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ว่าผมจะหายหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ผมก็ได้แบบได้ฟืนอะไรมาแล้ว ผมก็จะ มาเผา โอเค จะมืดหรือยังพระอาทิตย์ ก็ดูเหมือนว่ามันก็ น่าจะเริ่มแล้วแหละ ผมว่าผมต้องหาดินมาถมหลุมนี้ ไม่งั้นเผื่อผมตกลงไป ถมง่ายๆครับ ผมว่านั้นเรานอนก่อนดีไหม ไม่ แต่ว่ามันยังไม่ค่ำพอเต็มที่อ่ะ นอนไม่ได้ เฮ้ย ทำไมผมเด้ง ทุกคนผมเด้ง <laughs> เว้ย กด อีก2ชิ้น เฮ้ย creeper creeper อ้าว creeper มันระเบิดเตียงผมอ่ะ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยทุกคน ผมตายแล้วอ่ะผมต้องลบโลกทิ้ง ผมลืมไปกติกาก็คือตายแล้วลบโลก โอเคลาก่อนครับทุกคน เดี๋ยวลงคลิปใหม่นะ